หลังจากที่มาถึงอุดรเสร็จปุ๊บก็พากันมากินแหนมเนืองทุกคน อ่ากลับบ้านช่วงปีใหม่แหนมเนืองก็จะมีแบบหลายๆอย่างมีหลายเมนูนะอ่าที่พี่จูชอบก็จะมีกุ้งพันอ้อยแล้วก็จะเป็นแหนมเนืองนี่แหละ จะมีเครื่องเคียงเยอะมากคืออันเนี้ยที่เป็นโลโลเนี่ยคืออร่อยมากๆเลยนะคือถ้าใครได้มีโอกาสได้มาที่อุดรก็อย่าลืมสั่งกินทุกคนมันจะมีความแบบ ลงตัวเลยทีเดียวนะคะอ่าหลังจากที่สั่งมาแล้วนะทุกคนมันก็จะเป็นแบบเออนี่อัดสั่งมาลองนะก็จะเป็นแบบขนมจีนแบบเวียดนามอันนี้ก็จะเป็นหมูย่างหมูสามชั้นแล้วก็จะมีแหนมแล้วก็จะมีพวก อ่าไส้กรอกคือในหลายอย่างพี่จูก็เอามารวมกันนะแล้วก็จะเป็นแบบกินเป็นคำๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบคำใหญ่ๆอ่ะกินแบบว่า คือต้องมองซ้ายมองขวาเพราะว่ามันคำใหญ่เกินแล้วแบบว่าต้องอ้าปากกว้างๆแล้วก็ยัดเข้าไปอ่ะทุกคนมันถึงจะแบบว่าอ่าได้ feel นี้นะคือมันจะมีผักแพรวผักหลายๆอย่างที่ใส่ในคำเดียวนะคือมันก็แบบว่าใส่เล็กน้อยๆแต่ว่ามันทำให้คำของเราอ่ะมันใหญ่เกินนะคะก็สวัสดีปีใหม่สำหรับทุกคนนะคะใครที่ยังทำไม่สำเร็จก็ทำต่อไปติดตามพี่จูไว้นะแล้วก็ มาดูว่าแต่ละวันนี้ทำอะไรกินอะไรบ้างนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสำหรับปีใหม่ปีนี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะถ้าหมดกำลังใจเมื่อไหร่ก็เข้ามาดูคลิปจะได้ทุกเมื่อนะคะก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ถามกันใต้คอมเมนต์ได้เลย